สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทักทายกันนะครับนะครับ ทักทายกันนะครับ นี่คือ เราจะมาทำนายกันนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ลักษณะการทำนายทายทักนั้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ว่าทิศทางของคนที่เกิด ในวัน อังคารนี้เขาเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเนาะนะครับ มาวิเคราะห์กันว่า เขา มีทิศทางกันอย่างไรบ้างนะครับ การงานการเงินสุขภาพความรักนะครับนะครับ เรามาวิเคราะห์กันนะครับ นะครับ ท่านที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ กดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ที่กดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราช ฝากแชร์ด้วยนะครับนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นะครับ เอาเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ มาเริ่มต้นนะนะครับสำหรับคนที่เกิด วันอังคารนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ช่วงนี้ติดต่อสื่อสารเจรจาการงานอะไรกับใครนะครับ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่จงใช้เหตุผลให้มากๆด้วยนะครับ งานนั้นมันถึงจะสำเร็จนะครับ นะจงใช้เหตุผลมากๆ จงใช้ความจริงใจและใช้เหตุผลมากๆนะครับ นั่นคือสิ่งที่ตัวของครูพัฒน์แนะนำนะครับ ใช้ความจริงใจและใช้เหตุผลมากๆนะครับสำหรับคนวันอังคารนะครับ นะครับพูดจาก็ขอให้พูดจาเป็นภาษาดอกไม้นะครับ เพราะว่าไพ่ขึ้น Queen of Swords เนี่ยติดต่อสื่อสารเจรจาอะไรใคร จงใช้เหตุผลจงใช้หลักการนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกว่าเจ้าดวงชะตานะครับ มีโอกาสพูดคุยอะไรกับใครก็แล้ว แต่ในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ ใช้เหตุผลนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ ส่วนในเรื่องของการเงินของคนวันอังคารนั้นในช่วงนี้นะครับ สำหรับคนที่มีครอบครัวควรพาครอบครัวไปเสริมทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำ การเงินมันก็จะเสริมเพิ่มเติมให้เราดีขึ้นสำหรับคนที่โสดหรืออิสระการเงินช่วงนี้ต้องประคับประคองกันไปอย่าใช้จ่ายอย่างสิ้นเปลืองนะครับ เพราะว่าไพ่ขึ้น Queen of Cup Queen of Cup นี่ก็คือว่าประคับประคองนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกว่า แต่ท้ายที่สุดแล้ววันอังคารทั้งชายและก็หญิง ท้ายที่สุดแล้ววันอังคารทั้งชายและก็หญิงนะครับ ไพ่ลักษณะขึ้นหกดาบ หกดาบเนี่ยมันหมายความว่าการสร้างกุศล นะครับ การการสร้างกุศลที่ดีงามที่สุดของไพ่หกดาบผมแนะนำเลยนะครับ ก็คือ สำหรับคนที่มีความเชื่อในการนับถือไม่ว่าจะเป็นพุทธหรือว่าจะเป็นพราหมณ์หรือศาสนาอื่นๆก็ได้นะครับ ที่สามารถที่จะกรวดน้ำกรวดกุศลให้กับบรรพบุรุษหรือเจ้ากรรมนายเวรได้ท่านทำไปนะส่วนศาสนาอื่นก็ทำบุญ นะอาจจะเป็นลักษณะที่ ช่วยเขาในเรื่องของการบริจาคน้ำ หรือช่วยค่าน้ำตามศาสนสถานต่างๆตามที่ท่านนับถือตามศาสนานั้นๆถึงจะดีนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับไม่ว่าจะพูดจาติดต่อสื่อสารเจรจาอะไรใครอย่างเงี้ยในเรื่องของหน้าที่การงานก็ให้ใจเย็นๆจะสำเร็จ นะ คืออาจจะไม่ได้บอกว่าเขารับปากว่าจะชัดเจน อาจจะต้องใช้อาศัยระยะเวลาบางทีอาจจะไม่สำเร็จในครั้งเดียวนะสำหรับคนงานงานคนที่เรื่องของการติดต่อสื่อสารเจรจานะครับ การเดินทางในช่วงนี้เดินทางใกล้ไกลได้ไหมคนวันอังคารถ้าเดินทางเรื่องของหน้าที่การงาน ถือว่าดี นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะถือว่าดี นะครับส่วนสุขภาพก็ให้มาระมัดระวังนะนะสุขภาพผมไปได้สองเรื่องหนึ่งระวัง การถูกหลอกลวงให้เสียเงินเสียทองได้เพราะไพ่ขึ้น The Devil สอง ระวังสุขภาพภายในใจ ขอโทษทีภายในร่างกายนะระวังสุขภาพภายในร่างกายด้วยนะครับถ้าว่าไพ่ขึ้น Devil ตรงนี้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะไปทานอาหารการกินอะไรคุณวันอังคารช่วงนี้ก็ขอให้เป็นอาหารที่สะอาดสะอาดหน่อยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะอาหารที่สะอาดสะอาดหน่อยมันก็จะเป็นผลดี นะครับ นะครับการเงินของคนวันอังคารนะครับ ผมบอกเลยว่าอาจจะไม่ได้เฟื่องฟูเลยทีเดียวแต่ถ้ามีปัญหาในเรื่องของการเงินหนี้สินอะไรก็แล้วแต่ให้เราพยายามทยอยใช้หนี้หนี้อันไหนที่พอปิดได้ก็ปิดไปก่อนถ้ามันปิดได้อันไหนที่ปิดไม่ได้ก็ลองพูดเจรจาว่ามันจะจบลงยังไงผมถึงบอกว่าเป็นยุคเป็นช่วงของคนวันอังคารมากๆในการที่จะติดต่อสื่อสารเจรจาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจของตัวเองหรือเรื่องภาระหนี้สินเนี่ยพยายามที่จะยุบแล้วพยายามจัดตารางเรื่องของหนี้สินให้ได้นะบางอย่างถ้าคุยกันไม่ได้คุยในส่วนที่คุยได้ก่อนสำหรับหนี้สินบางคนนะครับหนี้สินบางคนคุยกันได้ก่อนนะครับมันน่าจะเป็นผลดีขึ้นนะครับการเดินทางการเดินทางเดินทางได้นะทั้งใกล้และไกลแต่แนะนำว่าถ้าไกลเกินไปก็ไม่จำเป็นต้องเดินทางเพราะเสียเงินเสียทองแน่ๆถ้าเดินทางไกลๆนะครับให้แต่ถ้าเดินทางเดินทางใกล้ๆคราวนี้เดินทางใกล้ๆเนี่ย โดยเฉพาะเดินทางเข้าวัดเข้าวาหรือสร้างกุศลอะไรช่วงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าไพ่ขึ้นลักษณะ Magician พอไพ่ขึ้น Magician หมายความว่าการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆนานามันมันมันก็โอเคมันก็สมเหตุสมผลนะครับติดต่อสื่อสารเจรจาลงธุรกิจแม้กระทั่งการควบคุม control ลูกน้องก็โอเคถือว่าได้ส่วนท่านใดที่ตกงานมานานคนวันอังคารอาจจะมีข่าวดีภายในสองเดือนนี้นะครับคนไหนที่ตกงานนานๆวันอังคารแต่เราต้องเคลื่อนไหวในการสมัครงานการได้ไม่ใช่นั่งรอนะครับความหมายคือเราจะต้อง ไปหางานนะถ้ายังไม่ได้ไปหางานก็ต้องไปหางานซะภายในสองเดือนนี้น่าจะมีข่าวดีนะครับคาดหวังการยืมเงินยืมทองใครในช่วงนี้ กับเพื่อนฝูงสังคมอาจจะไม่สมหวังเท่าไหร่ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ เพราะว่าไพ่ตกลักษณะเก้าดาบแล้วก็อย่าให้ใครยืมการเงินการทอง อะไรที่เป็นก้อนใหญ่ก้อนโตเดี๋ยวทวงคืนยากนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ ถามว่าช่วงนี้ลงทุนธุรกิจอะไรไหม ถ้ามีธุรกิจเดิมอยู่แล้ว ให้เราให้เราพยายามปรับแต่งแล้วให้เราทำไปสำหรับคนที่มีธุรกิจส่วนตัว ว่าประคองประคองทำไปดูว่ามันสามารถที่จะขับเคลื่อนไปต่อได้ไหม บางคนอาจจะต้องขายผลิตภัณฑ์หรือสินค้าชิ้นเดิม ดูว่ามันสามารถที่จะขับเคลื่อนแล้วไปต่อได้ไหม นั่นคือสิ่งที่ผมแนะนำนะครับ ถ้ามองดูแล้วมันไม่สามารถขับเคลื่อนไปต่อไปได้ เราก็ต้องหาธุรกิจใหม่เสริม นะครับ แต่คำว่าหาธุรกิจใหม่เสริมต้องมีการเรียนรู้ก่อนนะ เพราะว่า The The Zeus The Emperor ตกเรือนมรณะ ความหมายคือจะทำเริ่มต้นธุรกิจอะไร ต้องศึกษาต้องเรียนรู้ เราต้องมาวิเคราะห์ก่อน ค่อยลงมือทำมันถึงจะประสบความสำเร็จนะครับสำหรับคนวันอังคารนะ อันนี้คือการทำนายทักวันอังคารนะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผมก็แนะนำตามที่ผมบอกนะครับนะ ดวงชะตาของคนวันอังคารผู้หญิงน่าจะมีโชคลาภหรือมีผู้ใหญ่มาช่วยเหลือจุนเจือนะ นะโดยส่วนหนึ่งนะครับ คนวันอังคารที่เป็นผู้หญิง น่าจะมีผู้ยากโชคลาภหรือผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยเหลือจุนเจือ แต่ยังไงผู้หญิงก็ต้อง up level ตัวเองนะ ผู้หญิงวันอังคารต้อง up level ตัวเองให้เป็นคนที่สะอาดสะอ้านสวยงามมีสง่าราศีด้วยนะนะครับส่วนผู้ชายนะอาจจะมีผู้หญิงมาคอยช่วยเหลือ หรือไปติดต่อสื่อสารพูดคุยกับผู้หญิงที่หน้าตาบุคลิกค่อนข้างที่จะดีหน่อย น่าจะ นำมาแล้วซึ่งความสำเร็จหรือโชคลาภหรือถ้าเราไปติดต่องานเจรจาอะไร โดยเฉพาะคนที่ทำงานตามตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่ๆ ถ้ามีเลขาที่หน้าตาดีตะมุตะมิให้นำผู้หญิงไปด้วย ไปไปนั่งประกบข้างก็ได้ หรือถ้าเขาเสนองานได้ก็ให้ผู้หญิงเป็นคนเสนองาน ถ้าเสนองานไม่ได้ก็ให้เขาไปนั่งเป็นผู้ช่วยผู้จัดทำอะไรเราก็ได้นะ งานนั้นก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกว่า โดยเฉพาะไปติดต่องานอะไรต่างๆ แล้วมีผู้ชาย งานนั้นเราไปติดต่อกับผู้ชาย ให้เอาผู้หญิงหน้าตาน่ารักไปประกบ ถ้าเขาพูดไม่เก่งก็เอาไปนั่งเฉยๆก็ยังได้เลยนะแต่ถ้าผู้หญิงเขาพูดได้พอรู้เรื่องงานก็ให้เขาช่วยเสริมงานนั้นจะสำเร็จนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ การลงทุนอย่างที่ผมบอกไว้แล้วนะครับ ลองดูธุรกิจตัวเองก่อน ว่าพอไปไหวพอประคับประคองไปได้ไหม นะถ้าการลงทุนขยายงานเนี่ยผมบอกว่าถ้าธุรกิจมีความรู้สึกว่ามันมีสามารถเปิดการตลาดได้ค่อยเปิด แต่ผมมองดูแล้ว ถ้าการลงทุนใหญ่ๆโดยส่วนใหญ่แล้วผมมักจะบอกว่าให้ชั่นชะลอชะลอไปก่อนอย่าเพิ่งเปิดเลยนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไป นะครับ ถามว่าช่วงนี้มีคนมีความจริงใจอะไรมาไหม ถ้าจะเซ็นนิติกรรมสัญญาอะไรต่างๆ ถ้าเป็นผลประโยชน์ส่วนได้ส่วนเสียก็ต้องทำต้องเสร็จ อย่าคุยกันด้วยปากเปล่า อย่าคุยกันด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจกัน นะครับสำหรับคนวันอังคารนะ ถ้าอะไรแล้วแต่ที่มีผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินการทองก็แล้วแต่ ผมแนะนำเลยว่า ท่านควรจะนะครับ ท่านควรจะนะครับ วางแบบแผนนิติกรรมสัญญาต่างๆที่มีรูปแบบสัญญาเซ็นที่มีส่วนได้ส่วนเสียโดยเฉพาะท่านมีผลประโยชน์ท่านควรจะเซ็นลงไปให้เรียบร้อยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับทำอะไรต้องมีรูปแบบแผนอย่าพูดด้วยปากเปล่าอย่ารับปากกันด้วยปากเปล่าโดยเฉพาะถ้าเรามีส่วนได้แล้วอีกฝ่ายหนึ่งรับปากด้วยปากเปล่าจะมีเรื่องเสียหายและเรื่องยืดเยื้ออย่าไปไว้ใจอะไรใครนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับสำหรับคนวันอังคารนะนะครับ พูดคุยต่อในเรื่องของวันอังคารนะฮะคนวันอังคารนะครับพยายามใส่เสื้อผ้าที่สะอาดสะอ้านและสีสว่างไว้นำโชคช่วงนี้ให้ทำบุญเข้าวัดเข้าวาก็ได้ทำบุญกับผู้ตกทุกข์ได้ยากก็ได้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับหรือเข้าวัดเข้าวาก็ได้ต้องทำบุญอยู่เป็นระยะแล้วอธิษฐานจิตลงไปอธิษฐานพรลงไปนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับอย่าขอบนนะครับไม่ไม่แนะนำให้ขอบนเพราะมีไพ่ปีศาจขึ้นมาบางครั้งขอบนสำเร็จไม่สำเร็จแต่ท่านต้องแก้ไขบนผมก็เลยไม่อยากให้ท่านบนบานศาลกล่าวนะครับคนวันอังคารในช่วงนี้นะครับนะติดต่อสื่อสารเจรจาอะไรให้เอาดอกไม้ไปปักหมุดปักด้วย ถ้าว่าเราทำธุรกิจอะไรใหญ่ๆเราติดต่อสื่อสารกับพวกเจ้านายใหญ่ๆให้พยายามนำดอกไม้ที่สวยงามความหมายความหมายของดอกไม้คือเอาเด็กที่หน้าตาดีๆโดยเฉพาะเป็นผู้หญิงไป ไปพูดคุยไปนั่งพูดคุยด้วยถ้าเขาพูดคุยไม่เป็นก็ให้เขานั่งเป็นดอกไม้สำหรับเรานะครับการเจรจาจะได้ผลมากๆนะครับส่วนผู้หญิงของวันอังคารแล้วนะครับอาจจะมีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีคนรักชอบพึงพอใจซื้อของหรือเปเปให้นะอะไรก็ประมาณนั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ส่วนผู้ชายนะครับก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าถ้าผู้ชายมีตำแหน่งหน้าที่การงานหน่อยแนะนำว่าก็ เวลาไปติดต่อสื่อสารเจรจาเรื่องงานหรือเรื่องธุรกิจเชิงธุรกิจนำผู้หญิงที่สวยหน้าตาดีๆไปด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับเนาะการเดินทางไกลเดินทางได้แต่ต้องมีเหตุและผลแต่ถ้าบอกว่าจะเดินทางเรื่องของท่องเที่ยวไม่แนะนำไม่แนะนำนะการเดินทางไกลต้องไปเดินทางเดินทางด้วยที่มีเหตุมีผลเช่นหน้าที่การงานหรือความรับผิดชอบหรือการเดินทางที่มีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องของทรัพย์สินมรดกอันนี้เดินทางได้นะครับคนวันอังคารนะครับนะครับเดินทางไกลนะถ้าเดินทางใกล้เดินทางได้เลย นะครับมีส่วนหนึ่งของเสริมนะมีการเคลื่อนไหวท่านจะต้องทำบุญตามศาสนาหรือเข้าวัดเข้าวาก็ได้นะเข้าวัดเข้าวาหรือทำบุญตามศาสนานะครับเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาตรงนี้แล้วนะเขาขึ้นหกดาบหกดาบแล้วก็การกรวดน้ำกรวดสดนะครับท่านจะมีความโชคดี การเงินการทองพอมีหมุนเวียนเข้ามานะครับอยู่เป็นระยะระยะอาจจะไม่ใช่ก้อนใหญ่สุดหรอกแต่ว่าก็มี หมุนเวียนเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับ ช่วงนี้คนวันอังคารวันไหนที่ถ้าท่านตกงานคนวันอังคารช่วงนี้ท่านไหนที่ตกงานผมแนะนำว่าท่านชอบรักหรือชอบอะไรให้ท่านเข้าไปใน Google ให้ท่านเข้าไปในช่อง YouTube Channel ให้ท่านไปเรียนรู้ฝึกศึกษาวิชาการหรือสิ่งที่ท่านรักท่านชอบเพิ่มเติมดีกว่านะครับเขาเรียกว่าหาหาข้อมูลหาความรู้เพิ่มเพื่อที่จะเป็นการต่อยอดในกรณีที่ท่านตกงานอยู่ช่วงนี้ นะครับ ส่วนท่านไหนที่ กำลังสมัครหางานอยู่ถ้าจริงจังนะช้าสุดคือสี่เดือนนะเร็วสุดคือสองเดือนท่านจะต้องได้งานแล้วแหละนะครับสำหรับท่านที่หางานใหม่ส่วนท่านที่มีงานอยู่แล้วก็ถือว่าโอเคนะครับวันอังคารนะ นะดวงของคนวันอังคารนะ นะครับการทำนายทายทักนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนจนถึงวันที่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเท่านั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับ นะครับ การลงทุนใหญ่ๆไม่ได้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับถามว่าคนวันอังคารช่วงนี้มีความสุขไหมระวังความเครียดหรือจิตตกหรือระวังปัญหาเก่าๆซ้ำๆเดิมๆเข้ามา หาเราด้วยนะครับ แล้วก็ระวังเรื่องพื้นฐานเรื่องสุขภาพการนอนดึกทานอาหารไม่เป็นประโยชน์ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับ ด้วยความหวังดีนะคะ นะครับ ต่อนะครับต่อนะครับ ต่อนะครับ มีหนี้มีสินคนวันอังคารในช่วงนี้ ในกรณีที่ถ้ามีหนี้มีสินคนวันอังคารช่วงนี้ท่านต้องทยอยใช้หนี้ด้วยนะหนี้บางอย่างที่มันลดได้ที่มันสามารถใช้แล้วมันเบาบางลงนะเป็นหนี้ก็ต้องชดใช้หนี้นะครับถ้าไม่ชดใช้หนี้แล้วเราก็จะมีปัญหานะครับจะมีปัญหามากวนใจอย่าโกงใครเลยนะครับอย่าโกงใครเลยนะครับมีหนี้มีสินก็ทยอยใช้นะครับใครใครเขาเป็นลูกหนี้เราบางทีต้องพูดคุยกันดีๆนะบางทีอาจจะช่วยกันเรื่องของการลดหย่อน เรื่องของดอกหรือเรื่องของหนี้สินได้นะครับแต่อย่าหนีนะครับอย่าหนีมีหนี้มีสินต้องใช้นะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมบอกนะครับ ในช่วงระยะเดือนสองเดือนนี้ไม่ใช่ระยะเดือนสองเดือนนี้นะครับขอโทษทีนะในระยะ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนี้สำหรับคนวันอังคารที่มีบุตรหรือมีภาระที่ต้องดูแลอยู่แล้วอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของบุตรหรือคนที่ดูแลอยู่แล้วแต่ข้อดีคือเมื่อใช้จ่ายอะไรไปแล้วก็ย่อมมีเงินกลับคืนกลับคืนมานะย่อมมีเงินที่ดีๆกลับคืนมานะครับนั่นคือสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับนะครับ ก็คือดีอยู่นะครับว่าวันอังคารก็มองมองภาพรวมก็ถือว่าดีอยู่ นะครับแต่อยากได้อยากมีอะไรเป็นเนี่ยในเฉพาะเรื่องของ สิ่งที่เราอยากได้อะไรให้เราใจเย็นๆไว้ก่อนอย่าเป็นหนี้เป็นสินเพิ่มเลยช่วงนี้นะครับเพราะหลายคนจะไม่รอดในช่วงที่ยังมีพรกฉุกเฉินอยู่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนเนี่ยเอ้ยขอโทษที หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้นะครับนะ อ่าผมทายผิดผมต้องพูดต้องขออภัยนะครับนะครับก็คือจริงๆผมทำนายทายทักตั้งแต่หนึ่งจนถึงสิบห้ามิถุนายนนะครับหนึ่งจนถึงสิบห้ามิถุนายนนี้นะครับอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดปัญหาอะไรแล้วแต่อย่ากู้หนี้ยืมสินอย่าสร้างหนี้อย่าซื้อของอะไรที่เกินเนื้อเกินตัวเข้ามานะหนึ่งถึง สิบห้ามิถุนายนนี้อย่าซื้ออะไรที่ใช้จ่ายเกินเนื้อเกินตัวเข้ามาเลยพยายามเซฟเงินไว้นะครับมีหนี้คนไหนก็ทยอยใช้เลยนะครับหนึ่งถึงสิบห้าเมษายนมิถุนายนนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารแล้วมันจะทำให้อะไรดีๆขึ้นนะครับ เนาะหวังว่าคงเข้าใจนะครับมีหนี้ก็ต้องใช้นั่นแหละครับเพราะว่าเจ้าหนี้เขาจะได้เอาเงินไปหมุนนะครับ สงสารเจ้าหนี้เถอะนะครับ ครับ ครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ นะครับ กดไลค์กดแชร์นะ เป็นกำลังใจให้ครูพัฒน์นะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel ด้วยเนาะนะครับ นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่กดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel นะครับ นะฮะ นะครับ สำหรับคนวันอังคารนะครับ ผมขอสรุปรวมทางนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ คนวันอังคารนะครับ การเซ็นนิติกรรมสัญญา การเซ็นอะไรต่างๆทำได้ หมายถึงว่านิติกรรมสัญญาที่ตัวเองมีผลประโยชน์ อันนี้ทำได้ การเซ็นค้ำประกันสัญญาอะไรใครไม่แนะนำนะครับ มีโชคดี สำหรับผู้ชายมีโชคดีกับผู้หญิง สำหรับผู้หญิงมีโชคดีกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะการเดินทางไกลท่องเที่ยวไม่แนะนำ การเดินทางไกลเรื่องหน้าที่การงาน ก็สามารถไปได้แต่แนะนำเสริมว่าหาคนหน้าตาดีๆ น่ารักตะมุตะมิติดไปด้วยนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับ ติดต่อสื่อสารเจรจาให้สะดวกรู้เรื่องดีๆนะ การเดินทางไกล นั้นต้องหาคนที่ไปเสริมหน้าตาดี คนที่อายุน้อยกว่า แต่สำหรับการเดินทางใกล้นั้นโอเคได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องพาพาไปด้วยก็ได้นะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับ เนาะ แล้วก็ การลงทุนอะไรใหญ่ๆนะครับ ให้เราถ้าเรามีธุรกิจที่เป็นสินค้าสิ่งของเดิมแล้วให้เราลงทุนกับสิ่งเดิมไปก่อน อย่าลงทุนอะไรยื้ออย่าไปขยายอะไรให้ใหญ่มากกว่านั้นนะครับ สุขภาพช่วงนี้ก็ต้องดูแลด้วยนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ อันนี้คือภาพรวมนะ โอเคนะครับ สำหรับคนวันอังคารอย่างไรก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ อาจจะทำนายอาจจะไม่ครบและครอบครอบครอบหรือครอบคลุมเท่าไหร่นะนะครับ แต่ก็ทำนายเท่าที่มองเห็นนะครับ ยังไงก็ขอให้คนวันอังคารมีความโชคดีนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชด้วยนะครับนะกดติดตามกันนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับนะครับ นะสำหรับคนวันอังคารนะครับ